ไปต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มกันบ้าง หนุ่มแพทริก
โอ้ยน่ารัก
น่ารักตามตั้งแต่แบบเขาแข่งขันประกวดเลยนะ
น้องแพทริก into1
ใช่ ตอนนี้เนี่ยอยู่วง INTO1 ล่าสุดเรียกว่ามีเรื่องให้ติดแฮชแท็กแบบติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบฮอตทั่วโลกเลย
มีเรื่องอะไรบอกมาเซ
เป็นโมเมนต์ในรายการวาไรตี้ค่ะ All Kind of Into One to the Sky เป็นแบบโมเมนต์น่ารักน่ารักก็เลยมีการแบบติดแฮชแท็กกันแบบดันโมเมนต์นี้อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อ๋อ
ซึ่งรายการนี้เนี่ยมีการออกอากาศไปแล้ว 2 EP แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดำเนินมาถึง EP ที่ 3 ก็หลังจากที่ปล่อยออกมาเนี่ยแฟนๆที่รับชมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลย
ค่ะ อืม
บรรดาแฟนคลับนะคะต่างทำคลิป reaction แบบแชร์โมเมนต์ต่างๆนะ ร่วมติด #PatrickRingsTheBell ด้วยจนแบบติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแล้วก็แบบทั่วโลกเลยนะคะ
โอ้โห โหสุดยอดอ่ะ
เรียกว่าหนุ่มแพทริกของเราเนี่ยดังจริงๆนะคะสำหรับรายการวาไรตี้นี้หลายคนอาจจะยังไม่ได้ติดตาม
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับฤดูร้อนที่หนุ่มๆ INTO1 เนี่ยถึง 11 คนกลับมาอีกครั้งนะคะ เตรียมไปด้วยแบบพลังแบบล้นหลามอะไรอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห อืม
ต่อให้อากาศจะร้อนขนาดไหน ความฮอตของพวกเขาก็ฉุดไม่อยู่
โอ้โหคือร้อนแซงอากาศไปอีก
ร้อนแซงอากาศไปอีก และถ้าพวกเขาเนี่ยจะพาไปเจอความแปลกใหม่อะไรบ้าง
อืม
ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมอะไรกันเนาะ